สวัสดีครับ อ่าวันนี้วันที่หกพฤษภาเนาะ นะครับช่วงนี้บรรยากาศนะครับแถวบ้านเราดีมากเลยนะฮะ อ่าวันนี้ก็ ฟ้าฝนมีนะฮะอากาศก็ครึ้มๆนะฮะบรรยากาศดีมาก อ่า อบอ้าวมาหลายวันวันนี้ฝนตกมานะครับ บรรยากาศไม่ร้อนเลยนะฮะอากาศค่อนข้างดีมากครับ วันนี้เราพามาชมเนาะอันนี้เป็น ที่เราเพาะทั้งหมดเนี่ยปีนี้นะครับ เราเน้นนะฮะเราเน้นต้นตอของก้าหน้าที่จะไปเสียบส้มเนี่ยเป็นต้นตอ เจ ซี นะฮะ สังเกตนะเพื่อนๆนะฮะ ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ต้นขนาดนี้ก็ใช้เวลาอยู่ที่ สี่ถึงห้าเดือนแล้วนะครับกว่าจะเสียบได้ต้องใช้เวลาประมาณ เกือบปีนะฮะอันนี้ก็รุ่นน้องนะฮะอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับปีนี้เราทำต้นตอ เจ ซี ไว้ประมาณ หลายหมื่นต้นนะฮะเพราะว่าการปลูกส้มเนี่ย ถ้าเกิดว่าปลูกเป็นเชิงพาณิชย์นะฮะ ต้องใช้ปุ๋ยนะฮะบำรุงด้วยปุ๋ยเนาะต้องฉีดยาพ่นยาแล้วก็ ต้องให้น้ำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ต้นตออย่างอื่นเนี่ย การที่จะได้ลูกนะฮะผลิตผลที่มันดกนะฮะแล้วก็ ต่อเนื่องเนี่ยค่อนข้างจะยากกว่าต้นตอ เจ ซี นะครับ สังเกตนะครับนี่ต้นตอ เจ ซี หมดเลยนะฮะ ต้นตอจะสวยงามแล้วก็แข็งแรงนะครับในบรรดาต้นตอทั้งหมดเนี่ย เจ ซี เนี่ยถือว่าอึดที่สุดครับผมนะฮะ ใช้เวลา หลังจากเสียบยอดนะฮะประมาณอีก สามถึงสี่ เดือนนะครับ ก็ เอาไปลงดินได้เลยนะครับนะฮะ เวลาปลูกก็ใช้เวลาระยะเวลาประมาณปีครึ่งนะฮะ ปีครึ่งก็สามารถมีผลิตผลนะฮะให้เราเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับ แล้วต้นตอ เจ ซี เนี่ยข้อดีก็คือว่า จะให้ผลิตผลต้นผลส้มเนี่ยปีนี้อย่างน้อยนะครับสองรอบขึ้นไปนะฮะสบายๆนะฮะ ผลส้มก็จะใหญ่กว่าต้นตอตัวอื่นนะครับผมนะฮะ ดีกว่าทอยเยอร์นะฮะดีกว่าซิวิงเกิลกับคีโอนะฮะ ถ้าเป็นซิวิงเกิลกับคีโอเนี่ย ผลิตผลส้มเนี่ยจะได้น้อยกว่าแล้วก็ลูกไม่ใหญ่เท่าต้นตอ เจ ซี นะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะนี้ก็คือว่า เสียบนะฮะเสียบแล้วก็ข้างในเนี่ยเริ่มที่จะมีใบใหม่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมนะฮะรอการเปิดนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นต้นที่เรา เตรียมส่งลูกค้านะฮะส่งประมาณเกือบหนึ่งเมตรนะฮะ ประมาณเมตรหนึ่งนะฮะบางทีก็มีดอกติดไปบ้างเห็นไหมครับ นะฮะ ช่วงเวลาเราปลูกนะถ้าเกิดว่าเราจะเป็นเชิงพาณิชย์นะอดใจนิดนึงเด็ดดอกทิ้งก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าจะไปปลูกรับประทานเองไม่กี่ต้นเนี่ยก็ปล่อยได้เลยนะฮะ นะฮะต้นก็สวยงามมากนะครับ วันนี้พามาชมเนาะนะครับ นี่ก็เป็นดินกองดินเราผสมไว้เรียบร้อยนะฮะรอที่จะใส่ถุงดินใหม่นะครับ รอบใหม่นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ต้องการปลูกส้มนะฮะสายน้ำผึ้งนะฮะสายพันธุ์ดีนะฮะที่ใช้ต้นตอ เจ ซี เนาะ ทักมานะครับผมนะปีนี้เราก็ยังมีจำนวนเยอะมากนะครับทำไว้เยอะนะฮะ ส้มเนี่ยสายน้ำผึ้งเนี่ย ปลูกได้ทั่วไทยนะอีสานก็ได้ครับอ่านะฮะภาคเหนือนี่เป็นแหล่งปลูกส้มเลยล่ะนะครับ และยังมีภาคใต้ก็ปลูกได้นะครับผมนะฮะภาคกลางก็ปลูกได้นะครับผมนะฮะรับรองนะครับ ที่ไหนปลูกมะนาวได้ก็ปลูกส้มได้แน่นอนครับการันตีเลยนะฮะดูแลก็ ยังจะง่ายกว่ามะนาวอีกเสียเสียอีกนะครับผมนะฮะต้นตอ เจ ซี ข้อดีคือทนนะฮะแล้วก็อึดนะครับแล้วก็ดกนะฮะแล้วก็ออกไวมากครับผมนะฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจนะฮะส้มสายน้ำผึ้งนะครับต้นตอ เจ ซี ทักมาแล้วกันเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ